เรื่องนี้
ชูพงษ์ยอด
เลขาว่าเยี่ยม
ยอดเยี่ยม
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
และตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกจุดเริ่ม ที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน ในอบจ.สกลนครของเรานะครับ ดีขึ้นและก็ดีขึ้น กำลังที่จะทำงานอบจ.พร้อม ก็สนับสนุน ทุนบางส่วนจากสปสช.เข้ามา อยากให้สองท่านจับมือกันหน่อยครับท่านครับจับเลยฮะ นี่ เขย่าหน่อยครับท่านครับอ่าปรบมือท่านหน่อยครับนี่ <laughs> พลังเดียวอาจจะไม่แรงแต่สองพลังบวกเนี่ยนะครับ ไปปลอเลย ต้องเรียนถามท่านนายกอบจ.ก่อนนะครับว่า ก่อนหน้านี้ ไม่เคยมีมา ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีกองสาธารณสุขก่อนหน้านี้ เคยทำแล้วแต่ไม่สำเร็จ ในสมัยท่านขึ้นมาเป็นนายกอบจ.ปรากฏว่ามันเดินได้ ท่านพูดถึงตรงนี้หน่อยครับ
ครับความจริงโครงการนี้นะครับเราตั้งชมรม ช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงมาเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วนะครับแล้วก็ออกเยี่ยมเยียนผู้ป่วยติดเตียง ผู้ คนพิการนะครับทั้งจังหวัดนะครับเห็นปัญหาเหล่านี้เมื่อได้มีโอกาสเข้ามาเป็นผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ไม่ลังเลใจเลยนะครับที่จะตัดตัดสินใจจัดสรรงบประมาณ ร่วมสมทบกับสปสช.นะครับในการช่วยเหลือ บุคคลกลุ่มนี้นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่อบจ.สกลนครได้ดำเนินนโยบายอย่างจริงจังนะครับแล้วก็เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็นอกจากนั้นนะครับ ก็ร่วมมือกับทางส่วนราชการทุกส่วนที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ชมรมคนพิการทั้งเจ็ดประเภทนะครับในการที่จะขับเคลื่อนด้านนี้และก็ในอนาคตอันใกล้นะครับ โรงพยาบาลรพสตแล้วก็พี่น้องอสมก็จะ โอนย้ายมาอยู่กับอบจ.เราก็มีนโยบายที่จะตั้งโรงพยาบาลอบจ.ขึ้นนะครับซึ่งเตรียมพื้นที่ไว้แล้วประมาณแปดร้อยไร่นะครับที่ข้างวิทยาลัยการอาชีพพันนานิคมนะครับแล้วก็ เตรียมที่จะทำเป็นศูนย์นะครับดูแล ฟื้นฟูสุขภาพของผู้ป่วยติดเตียงคนพิการ และก็ศูนย์ฝึกอาชีพให้กับ ผู้ที่ดูแลผู้ป่วยด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกนโยบายหนึ่งที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของคนสกลนครดีขึ้นครับผมขอบคุณครับ
ครับนี่ก็คือฟ้าใหม่ เปิดขึ้นแล้วนะครับของเมืองสกลนคร ต้องเรียนถามท่าน เลขาสปสชนะครับว่า วันนี้ถือว่าเรามาช่วยพี่น้องประชาชนในเขตของอีสานเหนือจังหวัดสกลนคร ความรู้สึกนะครับเพราะว่าเรา หน้าที่เราช่วยอยู่แล้วรู้สึกไงครับท่านครับ
ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยได้ให้ความสำคัญต่อการดูแลพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะเรื่องการฟื้นฟูสมรรถภาพซึ่งเป็น สิ่งที่สปสชเนี่ยได้ ขับเคลื่อนมาเป็นเวลานาน ประกอบกับการทำงานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็เป็นนโยบายสำคัญวันนี้ก็อาจจะเป็นจุดเริ่มใหม่สำหรับพี่น้องชาวสกลนครนะครับที่สปชกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดจะได้ร่วมกันขับเคลื่อน ในนามของกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพและคงจะมีกลไกในการทำงานร่วมกันต่อไปก็วันนี้ก็ขอแสดงความยินดีต่อพี่น้องสกลนคร แล้วก็อวยพรให้การขับเคลื่อนของเราทั้งสองมีความประสบความสำเร็จเพื่อเป็นประโยชน์กับพี่น้องต่อไปครับ
สกลนครนะครับ อีสานเหนือหัวเมืองที่มากมนต์เสน่ห์อีกหัวเมืองหนึ่ง ของประเทศไทยเรา และนี่ก็เป็นคนสกลนครเกิดสกลนคร สกลนครในสายตาคนสกลนครมันงามอะไรบ้าง
สกลนครเป็นเมืองวัด เป็นเมืองพระ เป็นคนที่จิตใจงามนะคะ
อืม
แล้วก็อากาศดี สิ่งแวดล้อมรอบข้างดี มีอะไรดีๆเยอะ อย่างชุดนี้
อืม
เห็นตัวอย่างไหมคะ เป็นชุดผ้าย้อมคำ
อ่า
ย้อมจากธรรมชาติ ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมค่ะ
เอกลักษณ์ของสกลเลย
ถูกค่ะ สวยไหมคะ
สวย
โอเค <laughs> ตบมือค่ะ
<laughs> วันนี้นะครับทีมงานของสปสช เดินทางมาในเขตของอีสานเหนือ
ค่ะ
สองจังหวัดด้วยกันนั่นคือนครพนมและก็สกลนคร โดยสรุปสิ่งที่เราได้ไปครับหมอเอกและพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่เราทำงานกับเขาเนี่ยได้ไปด้วยมันคืออะไรครับ
อันแรกเลยนะครับเมื่อวานเราไปที่จังหวัดนครพนมเราได้ไปเยี่ยมหน่วย
ครับ
รับเรื่องร้องเรียนที่เป็นอิสระจากผู้ให้บริการนะครับก็คือเราเราเรียกว่าหน่วยห้าสิบวงเล็บห้าก็ไปดูว่า หน่วยห้าสิบวงเล็บห้าเนี่ยสามารถที่จะเป็นที่พึ่งให้กับชาวบ้านได้มากน้อยแค่ไหนเราจะเราไปเห็นคนที่ได้รับความเสียหายจากการฉีดวัคซีนนะครับแล้วก็ทางศูนย์เนี่ยนะครับก็ได้เข้าไปช่วยเหลือจนกระทั่งได้รับเงินช่วยเหลือนะครับอันนี้เป็นเพียงกิจกรรมเดียวนะครับแต่ยังมีกิจกรรมอื่นๆที่ทางศูนย์เนี่ยได้ช่วยเหลือประชาชน ในช่วงบ่ายเนี่ยเราได้มีโอกาสไปกราบนะฮะพระเทพวรมุนีนะครับที่ วัดพระธาตุพนมเนี่ยก็ได้เห็นความตั้งอกตั้งใจของพระคุณเจ้าในการที่จะให้ความรู้ในการที่จะ ทำให้พระสงฆ์นะครับมีสุขภาพที่ดีและทำให้ประชาชนเนี่ยนะครับมีทัศนคติที่ตอกที่ถูกต้องมีความรู้ที่ถูกต้องในการถวายอาหารให้กับพระสงฆ์นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นต้นแบบนะฮะท่านเป็น พระคุณเจ้าที่ active มากท่านอายุ แปดสิบ แล้วนะฮะถือว่า active มากแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีที่เราจะขยายไปทั่วประเทศ วันนี้ช่วงเช้าเนี่ยเราไปเยี่ยมโรงพยาบาลศูนย์สกลนครนะครับเราได้เห็นความตั้งอกตั้งใจของ ของผู้บริหารนะฮะตั้งแต่ท่านผู้ตรวจราชการมาจนถึงคุณหมอทั้งหลายเนี่ยนะครับที่มีความตั้งอกตั้งใจในการที่จะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้เข้าถึงการรักษา นะครับแล้วก็ แล้วก็ทำให้คนสกลนครเนี่ยมีสุขภาพที่ดีนะครับในช่วงบ่ายเนี่ยนะครับเราได้มีโอกาสไปเยี่ยมที่อบจ.นะครับสกลนครเป็นการลงนามในเขาเรียก เอ็ม โอ ยู นะครับในการตั้งกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพ คนพิการในจังหวัดสกลนครนี่ต้องถือว่าเป็นต้องแสดงความยินดีคนสกลนครนะครับว่า จากนี้ไปเนี่ยนะจังหวัดจะเข้ามาดูแลในเรื่องของการฟื้นฟูแล้วนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยเรามาที่เทศบาลสกลนครมาเยี่ยมโครงการแจกแว่นตาให้เด็กที่มีสายตาผิดปกติ นะฮะเราได้เห็นเด็กๆนะครับที่เดิมเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้สังเกตไม่ได้ตรวจเนี่ยเราจะไม่รู้ว่าสายตาผิดปกติพอสายตามองไม่เห็นการเรียนก็จะตก แต่พอเข้าร่วมโครงการนะฮะมีคุณหมอจากสูแพทย์ที่ active มากเนี่ยเข้าไปค้นหา เอาเด็กที่มีสายตาผิดปกติมาใส่แว่นเด็กเรียนดีขึ้นนะฮะสิ่งที่เราได้เห็นก็คือว่าเราได้เห็นว่า อะไรคือสิ่งที่ กองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติต้องดำเนินการต่ออะไรที่เราต้องปรับปรุงอะไรที่ดีอยู่แล้วเราจะพัฒนาต่อ เราได้เห็นว่าเรารู้แล้วแล้วว่าจะทำอย่างไรให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงนะครับตั้งแต่การรักษาพยาบาลการฟื้นฟูสุขภาพนะครับถ้าเราเอาสิ่งที่เราได้เรียนรู้เราได้พบเห็นในพื้นที่เนี่ยไปเผยแพร่ให้กับพื้นที่อื่นแล้วก็ปรับปรุงข้อที่เป็นอาจจะเป็นจุดที่เรายังทำได้ไม่ถึงเป้าเนี่ยก็จะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยนะได้เข้าถึงบริการที่ดีมีคุณภาพภายใต้ระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติต่อไปครับ
เรื่องนี้จงว่ายอด
เอกว่าเยี่ยม
ยอดเยี่ยม
ยอดเยี่ยม
เรารักสกลนครระเบอ
การเยี่ยมยามของพี่น้องสกลนครนะครับเมื่อมาที่นี่เขาจะมีผ้าย้อมขามให้ อ่า ผมก็ ไม่ไปบ้านเราไว้ที่เนี่ย <laughs> มาคือสมบัตินี้คืนสู่แผ่นดิน ดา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  ดาเอาอีกรอบหนึ่งดา ดาดา ดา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  ก็อ๋อ ตอนนี้เป็นหนึ่งในโครงการเชนะมา ส่งเสริมผ้าไทยนะครับของรัฐบาลแล้วก็ของพี่น้องชาว สกลนครโดยเฉพาะผ้าลาย ผ้าย้อมคราม อันนี้ผ้าอะไรฮะ อ่านะครับ อ่านะครับพี่น้องเราก็ ส่งเสริม อัตลักษณ์ไทย ส่งเสริมวิชาชีพของเรานะครับ วันนี้โครงการดีๆเกิดขึ้นที่เทศบาล นั่นคือเรื่องการทำโครงการกับสายตาของของเด็กนะครับ ให้ ท่านรองนายกพูดถึงเรื่องนี้ก่อนนะครับ
ก็ต้องขอขอบคุณผู้สื่อข่าวทางช่องห้าและก็พร้อมทั้งคณะคุณคำรณมาที่มา เอ่อ มาในงานวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นโครงการสายตา เด็กสกล สายตาดีชีวีมีสุขนะครับ ถือเป็นโครงการดีเด่นซึ่งเราได้รับเงินกองทุนจากสปสช.นะครับซึ่งเป็นโครงการ เด็กสกล สายตาดีชีวีมีสุขนะครับซึ่งทางกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นให้เป็นโครงการดีเด่นของทางด้านสาธารณสุขของกรมส่งเสริมการท้องถิ่นนะครับก็ถือว่าเป็นโครงการที่ได้รับประโยชน์แก่เด็กๆชาวสกลนครด้วยนะครับ
เด็กสกลทุกคนสายตาต้อง
ดี อ้าวยายยายเรียกเรียกมานี่มานี่เอาพาหลานมา อ่า อ่าจูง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 หลานจูงหลานจูงหลาน อ่าจูงหลาน ยายเดินมานี่เดินมารอบนึงอ่ะเดินพาหลานมาอ่ามามาเดินมาเดินมา เนี่ยหันหน้ามองกล้องหลาน
เด็กสกลสายตาต้อง
ดี ต้องเรียนถามคุณหมอด้านสายตานะครับจากสู่แพทย์ว่า คุณหมอเป็นผู้ริเริ่มหรือเทศบาลริเริ่มหรือเป็นการริเริ่มร่วมกันเกี่ยวกับโครงการที่ทำให้กับเด็ก สกลนครครับ
เป็นการริเริ่มร่วมกันครับระหว่างทางโรงพยาบาลสกลนครครับเทศบาลสกลนครและสปสชเขตแปดอุดรธานีครับสามหน่วยงานครับผม
อืม เนาะ วันนี้ สหประชาชาติทำนายว่าอนาคตมนุษย์โลกจะตาบอดมากขึ้น เนื่องจากเราสายตาเราไปจับจ้องอยู่กับสิ่งที่เขาประดิษฐ์ขึ้นมานะ หมอว่าเป็นจริงไหมฮะ
มีโอกาสเป็นไปได้ครับเพราะว่าในอนาคตเนี่ยมีสิ่งต่างๆซึ่งเราไม่รู้เนี่ยเข้ามาเยอะแยะมากมายครับแต่ว่าทางที่ดีที่สุดคือเตรียมป้องกันตัวเองไว้ก่อนครับ
เนาะ แล้วโครงการนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดี ที่อื่นอาจจะยังไม่มีอย่างนี้นะคุณหมอที่เราเริ่มทำก่อนแล้ว
ครับผมใช่ครับเราเริ่มเป็นที่แรกครับ
หมอหูตาคอจมูกหมอตาอยู่ไหนคะ
อยู่นี่ระเบิด
เมืองที่มากมนต์เสน่ห์ของอีสานเหนือ
สกลนคร
เมืองที่หนุ่มต่างแดนหลงมนต์เสน่ห์
สกลนครระเบิด สรุปว่าเมืองที่พี่น้องกำลังมีชีวิตที่ดีขึ้นคือ
สกลนครระเบิด
แม่นบอ
แม่นแล้ว
<laughs> ระเบิดที่เราพูดกันนะครับ เป็นสร้อยของพี่น้องชนเผ่าไหน
ย้อค่ะ
ยอสกลนครมีชนเผ่าประมาณกี่ชนเผ่าครับ
หกชนเผ่าค่ะ
หกชนเผ่าประกอบด้วย
ย้อ
ย้อ
ลาว
ลาว
กะเลิง
กะเลิง
โซ่
โซ่
โย้ย
โย้ย
และภูไทยค่ะ
ผู้ไทย
ค่ะ
ชาติพันธุ์ไหนสวยที่สุด
ย้อระเบ้อ
เนี่ยก็
อันนี้เรา
สรุปว่า
เรา
ทุกทุกชนเผ่า ถามว่าณวันนี้ถ้าโควิดมันจางไปนะ เรายังมีงานชนเผ่าอยู่ไหมครับ ที่สกลนครเราเนี่ย
มีค่ะ
มีนะมีนะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมี สามสัญชาติ ชนเผ่าไทยแล้วก็
ก็
ยวนใช่ไหมครับ
ก็จะมีงาน
จีน
ตรุษไทยสกล
อ่า
คนจีนเวียดนามนะคะแล้วก็อีก
อ่า อ่าอ่า
กิจกรรมหนึ่งที่ ในเรื่องของการอนุรักษ์วัฒนธรรมเรื่องชนเผ่าของคนสกลนครนะคะก็จะมีในช่วงงานออกพรรษาแห่ปราสาทผึ้งของจังหวัดสกลนครค่ะ
อ่า ขอขอภาษา ของชนเผ่าหนึ่งพูดเชิญชวนพี่น้องมาเที่ยวสกลนคร
ชาวสกลนครขอเชิญพี่น้องชาวสกลนครและก็ ทั่วประเทศไทยนะครับมาเยี่ยมชมเมืองสกลนครนะครับเมืองสามธรรมธรรมะธรรมชาติและวัฒนธรรมซึ่ง วันนี้เทศบาลนครสกลนครโดยท่านนายกโกมุตทีฆธนานนท์นะครับก็ได้ต้อนรับทางท่านเลขาธิการสปสช.และก็ถือโอกาสได้ ต้อนรับพี่น้องทุกๆคนที่จะมาเที่ยวเมืองสกลนครบอกว่าสิเป็นช่วงเทศกาล ทุกๆเทศกาลเลยนะครับที่ที่จะเกิดขึ้นในเมืองสกลนครไม่ว่าจะเป็นงานปราสาทผึ้งซึ่งเป็นงานประจำจังหวัดนะครับแล้วก็งานอื่นๆที่เป็นงานเทศกาล งานประเพณีแห่ดาวที่จะเกิดขึ้นเดือนธันวาช่วงประมาณวันที่ยี่สิบสองนะครับยี่สิบสองแห่ดาวที่เรามีความงดงามแล้วก็มีชื่อเสียงไปบ่ว่าจะเป็นท่าแร่แล้วก็ที่ในเมืองสกลนครเองเชิญชวนทุกๆท่านนะครับเยี่ยมชมเมืองสกลนครครับ
โป๊ะเชะ
โดนใจ
โป๊ะเชะโป๊ะเชะ
โดนใจโดนใจ ระเบิด <laughs> เพราะเมืองนี้อากาศดีนะครับผู้คนสุขภาพดีจิตใจดี สิ่งดีๆถูกขับออกมาเป็นเสียงหัวเราะหัวเราะเลยครับ <laughs> มาเมืองสกลทุกคนติดอกติดใจโอ้ด้านนี้ช่างศิวิไลอีสานเหนือไงคือเมืองสกล มาแล้วไม่เบื่ออีสานเหนือ พี่น้องทุกคนละเชิญมาสกลอีสานเหนือเรา เดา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 เด ดาดา ดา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  โอ้คนสกล หน้ามนน่ารักจริงๆไม่ว่าผู้ชายหรือว่าผู้หญิงน่ารักจริงคนสกลนคร ไม่อยากจากไกลคืนนี้พี่จะขอนอนอยู่ในเมืองสกลนครจะนอนที่นี่หน้าคนงามดาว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  ดาวดาวดาว ดาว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  ดาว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  แม้ว่าจะจำอะไรของสกลนครไม่ได้ก็จำไว้คำเดียวว่าละเบอร์
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
คำรณคำรณมาแล้ว มาแล้วมาแล้วคำรณ